สูตรสูตรเราไม่ขายเราให้ฟรีอยู่แล้ว
อ๋อให้ให้สูตรฟรี
สำหรับคนที่ตาม ให้สูตรฟรีอยู่แล้ว อันนี้บอกสูตรไปในตัวได้เลยเอาไหมฮะ
ครับ อ่าครับผม
อันนี้เราจะใช้เนยอ่าประมาณสี่ สี่ขีดหรือสี่ร้อยกรัม
เนยสี่ขีด
หรือสี่ร้อยกรัมข้าวโพดเนี่ยประมาณห้าขีด
ครับ ข้าวโพดห้าขีด นี่ นี่ ครับ
เพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลย
เอาไปใช้ได้เลยนะ
ครับหลักการสำคัญในการคั่วอยู่ที่การควบคุมไฟให้ได้ก่อนนะครับผมวันนี้คือหัวใจหลักนะครับ
โอ้ครับผม ครับ
เอาง่ายชัวร์ๆคือลมเต้นลมแล้วไม่เกินหมื่นนี่โอเคได้ได้แล้ว
ไม่เกินหมื่น
เริ่มได้แล้ว ครับไม่เกินหมื่น
สามารถลงทุนได้เลย
ลงทุนได้เลยอ่าช่วงนี้ก็ขึ้นอยู่กับตลาดของเราว่าเราเปิดที่ตลาดไหน
โอ้ ครับ
จุดไหนโซนไหนที่เราอยู่แต่ทุกที่ถ้าเราเอาไปเขย่ารสชาติแล้วถ้ายังไม่มีนะฮะ
ครับ
ถ้าเราทำดีนะครับถ้ายังไม่มีเนี่ยผมเชื่อว่าขายได้แน่นอนนะครับ
ครับ
ทุกตลาดทุกที่เลยนะครับ
อืม คาราเมลนี่หอมนะครับ หอมเหมือนหอมเนยนะครับ อืม โอ้เพลินเลยครับ กินเพลินเลยครับแบบนี้นะครับ หอม ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดบางใหญ่สไมล์นะครับ อ่า จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ก็ มีอีกร้านนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ร้านนี้นะครับ ก็เป็นร้านป๊อปคอร์นนะครับ โอ้ขายดีมากนะครับ แต่ละวันนี้ขายไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าทางร้านเขาขายยังไงนะครับ แล้วก็ป๊อปคอร์นจะน่ารับประทานแค่ไหนนะครับ ติดตามรับชมนะครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ร้านนายป๊อปคอร์นนะครับ นี่นะฮะ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ร้านนายป๊อปคอร์นนะครับผม
ครับ
นะครับเปิดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึงสามทุ่มนะครับผม
ครับ
ที่ตลาดบางใหญ่สไมล์ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผม
ครับ
โซนพีล็อกแรกเลยนะครับผมนะฮะ ร้านเราก็จะเป็นรสชาติเขย่านะครับเน้นรสชาติเขย่าเป็นหม้อใหญ่ไฟแรงเลยนะครับผม
โอ้เนี่ยนะฮะ
นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีที่เราทำเป็น homemade ที่บ้านออกมาก็จะเป็นเคลือบคาราเมลห้ารสชาตินะครับก็จะมี
ห้ารสชาตินะครับ
ใช่ครับก็จะมีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะบาร์บีคิวชีสแล้วก็เคลือบคาราเมล original นะครับ
ครับผม
ทั้งหมดคือเป็น handmade และ homemade ทำเองที่บ้านหมดเลยนะครับ
โอ้
นะฮะ
อันนี้ราคาเริ่มต้นที่ยี่
ราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบบาททุกถุง
ยี่สิบบาท โอ
นะครับ
้
เป็นรสดั้งเดิมเขย่ารสชาติก็ยี่สิบบาทไม่เขย่ารสชาติก็ยี่สิบบาทอันนี้พูดถึงคั่วหน้าเตาหน้าร้านเรานะครับผม
ครับ โอ้ ครับผม
แต่ว่าคาราเมลเคลือบคาราเมลก็เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทก็มีเหมือนกันนะครับ
ครับ
นะฮะ
อันนี้นะฮะ
นี่ ของเราเน้นแพ็กเกจสวยงามนะครับ
เป็นเป็นถุงนี่ถุงถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละยี่สิบบาทครับที่เห็นอยู่นี่คือถุงละยี่สิบบาทหมดเลย
โอ้ ครับ
นะครับ
แต่ว่าเป็นในเนี่ยนะฮะ
ถ้าเป็นกระปุกก็เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทสามกระปุกร้อยนะครับ
อืม
ส่วนแพ็กเกจแบบถุงข้างล่างนี่ก็มีเหมือนกันเป็นเคลือบคาราเมลแล้วแต่ลูกค้าชอบราคาไหนขนาดไหนเรามีให้หมดเลย นะครับเราจะติดป้ายราคาบอกหมดเลย
อันนี้ สามสิบบาท
ใช่ครับ
อันนี้เป็นคาราเมลชีสเนาะ
ใช่ครับทุกอันจะติดราคาแล้วก็ติดป้ายไว้หมดนะครับ
โอ้ ครับผมโอ
อันนี้ทำเองทั้งหมดเล้ยนะครับ
แล้วถ้ามีคนอ่าสนใจอยากจะรับไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าติดต่อได้ตามเบอร์ตามเบอร์นายป๊อปคอร์นได้เลยนะครับผมนะฮะ
ตามเบอร์นี่เลยนะฮะโอ้
ใช่ครับแล้วก็ตามลิงก์ที่อ่า ที่ทางน้องเขาให้ไว้ได้เลยนะครับ
ครับ
นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ร้านนะครับโทรได้เลย
ก็ เบอร์ร้านนะครับเบอร์ศูนย์เก้าศูนย์นะครับสองสองเก้าสามห้าหกเก้านะฮะ
ใช่ครับมีราคาปลีกราคาส่งเลยนะ
นี่นะ แล้วก็มีอ่า เฟซบุ๊กมีอะไรอะไรไหม
มีเพจ
มีเพจเนาะ
มีเพจของนายป๊อปคอร์นนะครับ
เพจก็นายป๊อปคอร์น
ครับป๊อปคอร์นของเราจะสะกดปอปลาแล้วก็ ไม้ตะโคนะฮะเราอ่างแล้วก็ปอปลานะแต่เขียนไม่เหมือนเพื่อนนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรสชาติแบบเขย่าที่เรามีณปัจจุบันนี้
ครับ
นะครับถามว่าเอามาเยอะกว่านี้ก็ได้แต่เพียงแค่ว่า ไม่มีที่ให้วางแล้วเขย่าไม่ทัน
โอ
ก็ request กันเข้ามานะครับ
้
รสชาติที่ขายดีที่สุดก็คือรสชาติ original หรือว่ารสชาติดั้งเดิม
ดั้งเดิมแบบนี้
ครับดั้งเดิมก็คือทานได้เลยที่เราคั่วออกมาจากเตานี่ทานได้เลย
อ๋อก็เป็นแบบเค็มเค็มหวาน
นะแล้ว หวานเค็มปนกันได้เลยนะครับ
โอ้ปนกันได้เลยนะฮะ
ลองมาก็คือเป็นเขย่าชีสนะครับ
ครับโอ
อ่า
้
เขย่าชีส
นี่ก็จะมีนะเนี่ยนะครับ
แล้วก็บาร์บีคิวนะครับ
เป็นดั้งเดิมเป็นชีสเป็นบาร์บีคิว
ใช่ครับ
ปาปริก้านะครับชีสไข่เค็ม อ่าเนยนม sour cream วาซาบิต้มยำนะครับประมาณนี้นะ โอ้มีหลายรสชาติครับ แล้วอ่าทางร้านนี่ขายสูตรขายอะไรไหมฮะ ขายไหม
อ่าทางสูตรเราเราไม่ได้ขายแต่ว่าสำหรับรสชาติป๊อปคอร์นเนี่ยเรามีให้ฟรีอยู่แล้วถ้าใครสนใจรสชาติป๊อปคอร์นหรือว่าการทำป๊อปคอร์นเนี่ยเรามีให้ฟรีเลยในเพจเราเราไม่ได้ห่วง้
ไม่ได้ขายสูตร โอ
อันนี้คือคั่วแบบหน้าร้านธรรมดาไปดูได้เลย
คืออ่าทางร้านนี่ขายอ่า
เราเราขายปกติแล้วแต่ว่าสูตรนี้เรามีให้ฟรีเลยใครต้องการเอาไปทำทำกินทำขายได้หมดเลยสูตรสูตรเราไม่ขายเราให้ฟรีอยู่แล้ว
อ๋อให้ให้สูตรฟรี
สำหรับคนที่ตาม ให้สูตรฟรีอยู่แล้วแต่ว่าสูตรเป็นเหมาะกับหม้อของเราเพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์ใช้กับหม้อของเพื่อนๆ
โอ
นะครับไปไปดัดแป้ลงสูตรลงอีกทีนึงหรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้กับอ่างานของเพื่อนๆให้เข้ากันได้นะครับ
ครับครับ โอ
สูตรนี้เรามีให้อ้ยู่แล้วของเรามันจะเป็นหม้อขนาดใหญ่แล้วก็คั่วเยอะ
ครับ
เพื่อนๆก็ไป adapt เอาว่าลดปริมาณลงเท่าไหร่
ครับ
นะซึ่งเราก็มีให้อยู่แล้วณปัจจุบันนี้นะครับ
โอ้ ครับครับผม
อ่าฮะ
โอ้ถ้าคนสนใจนี่คือเข้ามาหาพี่ได้เลยโทรมาหาพี่ได้เลย
ได้ครับไปดูในในเพจแล้วก็เข้าไปดูสูตรฟรีได้เลยอันนี้เราไม่ได้ขายเราให้ฟรีเลยสูตร
ครับโอ้ สอนสอนสูตรฟรีด้วย
ครับมีให้ฟรีเราเขียนรายละเอียดบอกหมดเลยนะครับผมในนั้นนะ
ครับว่าทำยังไงใส่ยังไงอะไรยังไง
ใส่ยังไงครับผมแล้วเพื่อนๆก็ค่อยไปดัดแปลงใส่นู่นใส่นี่เอา
ครับ
นะครับอ่า
โอ้สุดยอดครับพี่
นะครับ นี่
เนี่ยครับ ใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย
ครับของเราก็จะเป็นหม้อใหญ่ไฟแรงนะฮะ
ครับ
หม้อใหญ่ไฟแรง
โอ้
สไตล์ของเรานะครับผมนะฮะ
โอ้นี่คือ แบบใส่ไอ ของไปข้างในนี่นะครับ
ใช่ใส่ใส่วัตถุดิบลงไปข้างในนี้นะครับผมเริ่มจากเนย
เนย
ข้าวโพด
ข้าวโพด
เกลือแล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเอง
โอ
อันนี้คือสูตรปกติที่เราให้เพื่อนๆไปอยู่แล้ว
้ ครับครับ
ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เอาไปจะไปเพิ่มเติมเป็นใส่ผงคาราเมลใส่รสชาติอื่นหรือใส่ตัวอื่นก็ว่ากันไป
ครับ
อ่าแล้วแต่เพื่อนอันนี้คือปกติเราทำอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
ปกติทำงี้อยู่แล้วนะ
ใช่ครับผม
ครับ
นะอันนี้รสชาติที่กำลังตักอยู่นี่คือรสชาติดั้งเดิม
ดั้งเดิม
ครับผมส่วนรสชาติอื่นๆเนี่ยเราเขย่าให้ใหม่หมดทุกอันไม่มีทำค้างไว้
ก็คือ ครับ
ไม่มีทำค้างไว้นะทำให้ใหม่หมดทุกอันเลย
สดใหม่แน่นอนนะเนี่ย
ใช่ครับยกเว้นดั้งเดิมเราจะตักขึ้นไว้เพราะว่าพร้อมขายได้เลย
ครับ
ซึ่งขายง่ายที่สุดแล้วก็ขายดีที่สุดครับดั้งเดิม
โอ้ ขายดีที่สุดเลยนะฮะนี่นี่ครับ
เนี่ยเห็นไหมฮะนี่เขาเอาไปก็ดั้งเดิมรองลงมาก็จะเป็น
ครับ
เคลือบชีสไอ้เคลือบเอ่อเขย่าชีสเขย่าบาร์บีคิว
นี่ ครับ
แล้วก็รสชาติอื่นๆตามไปนะครับ
โอ้โห เนี่ยนะฮะ อันนี้จะรสชาติแบบเค็มเนาะเค็มนิดๆนะฮะ
ใช่ครับส่วนเค็มล้วนนี่เราก็มีฮะแต่ว่าเรายังไม่ทำขึ้นแต่ทำขึ้นประมาณสายๆหน่อย
เค็มล้วนก็มีด้วย ครับ
นะครับ
โอ้ นี่นะฮะยี่สิบบาทขายง่ายด้วยครับ
ขายง่ายครับผม
เราขายดีด้วยนะครับเนี่ย
ครับ ให้ลูกค้าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ถ้ายังไม่เคยซื้อก็จะมาถามดูว่าอันไหนขายดี
โอ้
อ่า อ่า แต่ทุกตัวขายได้หมดนะครับ
ครับ ขายวันละกี่ถุงครับเนี่ย หรือว่า มันนับเป็นยังไงครับที่นี่เออ
อ่าถ้าจะเอาจริงๆวันหนึ่งขายขายตัวนี้เหรอฮะ
ครับ
ก็ สี่ร้อยห่อ
สี่สี่ร้อยห่อเหรอฮะ
ครับเฉพาะตรงนี้นะฮะไม่เกี่ยวกับคาราเมลก็วันละสามร้อยห่อขึ้นอย่างต่ำนะฮะ
โอ้ ครับครับครับ
ครับผม
สามร้อยสี่ร้อยห่อนะฮะ
ครับห่อก็คือห่ออย่างนี้เลยครับผมอืมถ้าเป็นห่อนะ ไม่เกี่ยวกับคาราเมลนะครับผม
อันนี้นะเดี๋ยวนะฮะ
อ่าใช่ครับอันนี้
นี่นะครับ
แพ็กเกจสวยงามนะครับ
แพ็กเกจสวยงามมากเลยนะครับ
ครับ
โอ้ นี่ครับ ใส่เข้าไปแล้วยิ่งน่าทานยิ่งยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
เนาะ
คือต้องเน้นให้เน้นเน้นอ่าอร่อยสะอาดแล้วก็
ครับ
อ่าให้ผู้ซื้อพอใจนะฮะ
ครับผม
อ่าให้กลับมาซื้อซ้ำได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ เนี่ยอร่อยต้องมาซื้อซ้ำอีกนะฮะ
ครับต้องมาซื้อซ้ำครับ
อืม อ่ะอันนี้คืออะไรครับผม
ตัวที่ใส่เมื่อกี้นี้เหรอฮะ
ครับ
คือเกลือครับผมเป็นเกลือสำหรับทำป๊อปคอร์น
อ๋อเกลือ
นะครับอยู่ที่เพื่อนๆว่าจะเลือกใช้เกลือแบบไหนมีให้เลือกหลายแบบนะครับผม
ครับ อืมใส่เกลือเข้าไป
นี่กำลังใส่นี่คือน้ำตาลนะครับ
นี่น้ำตาล
ใช่ครับน้ำตาล
อืม นี่นะครับให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นอ่าของนำเข้าใช่ไหมฮะ
อันนี้ของนี้เป็นบริษัทใหญ่เขานำเข้ามาทั้งหมดแหละ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้นำเข้ามา
อ่าเราไม่นำเข้ามา
เราเราจะไปซื้อต่อเขาจากเขาอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อไปซื้อต่อเข้ามานะฮะโอ
ใช่ครับ นะฮะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นของต่างประเทศทั้งหมดเพราะว่าบ้านเรายังไม่มีนะฮะ
้ ครับ อ๋อ
ก็จะมีเขียวเหลือง butterfly แล้วก็ mushroom mushroom ก็จะมีอินทรีย์พ่อครัว
ครับ
นะครับตาลูกโป่งตามงกุฎแล้วแต่ช่วงจังหวะไหนอันไหนเข้ามาแล้วก็ใช้อันนั้นนะครับ
ครับ นี่ก็อันนี้เป็นเนยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นเนยครับ
โอ้เป็นเนย
เนยนี้จะเป็นเนยที่ใช้ดีที่สุดนะครับแล้วก็
ครับ
คนทำป๊อปคอร์นหรือว่าทำขนมทั่วไปก็จะนิยมใช้ตัวนี้นะครับผม
โอ
นะครับ
้
นะ นี่เลย
นี่ เทข้าวโพดกับเนยลงไปแล้วนะครับ ใช้เวลาอบนานไหมครับ
โดยเฉลี่ยก็ใช้เวลาประมาณสามนาทีถึงสี่นาทีครับผมแล้วแล้วแต่ว่าเราเร่งไฟเลยไหมหรือว่ายังไม่เร่ง
สาม สามถึงสี่นาทีนะฮะ โอ
ถ้าเราเร่งไฟ้เลยก็ใช้เวลาประมาณสามนาทีครึ่งไม่เกินนี้
ครับ
นะครับ คั่วทีนึงก็ประมาณครึ่งกิโลเม็ดดิบนะครับ
ครับ อ๋อนั่นเนยนี่มีมีการอ่าชั่งด้วยนะครับ การชั่งด้วยนะฮะ
อันนี้บอกสูตรไปในตัวได้เลยเอาไหมฮะ
ครับ อ่าครับผม
อันนี้เราจะใช้เนยอ่าประมาณสี่ สี่ขีดหรือสี่ร้อยกรัม
เนยสี่ขีด
หรือสี่ร้อยกรัมข้าวโพดเนี่ยประมาณห้าขีด
ครับ ข้าวโพดห้าขีด
ใช่ส่วนเกลือเนี่ยอ่าประมาณหนึ่งช้อนชาเรา
อ่าเกลือมาหนึ่งช้อนชา
อ่าใช่ ถ้าก็อ่าเพื่อนๆต้องการความเค็มก็เพิ่มขึ้นมาอีกได้ลดลงอีกได้
ครับ
อ่าอยู่ที่ว่าเราจะเอาเค็มมากเค็มน้อยแต่ของเราใช้ประมาณนี้เพราะว่าเตรียมเพื่อ้ที่จะเอามาเขย่ารสชาติด้วย
โอ ครับ
นะครับก็จะประมาณนี้นี่คือสูตรของเรา
ครับ
นะเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลย
เอาไปใช้ได้เลยนะ
ครับหลักการสำคัญในการคั่วอยู่ที่การควบคุมไฟให้ได้ก่อนนะครับผม้
โอ ครับผม
นี่คือหัวใจหลักนะครับ
ครับ
อ่า
อันนี้ไฟนี่คือเป็นแก๊สนะครับ
อ่าไฟนี่ใช้แก๊สนะครับผมอ่าแก๊สเต็มถังแก๊สครึ่งถังแก๊สก็จะหมดถังก็จะมีผลต่อการคั่วนะครับ
โอ้ใช้แก๊ส ครับ
งั้นเพื่อนๆเอาสูตรไปแล้วก็พยายามฝึกใช้ให้ให้ชำนาญกับหม้อของตัวเอง
ครับครับ
นะครับแต่ว่าวิธีการคั่วสำหรับเพื่อนๆที่คั่วใหม่ๆไม่เคยใช้เลย
ครับ
แนะนำให้คั่วแบบเนยอย่างเดียวกับข้าวโพดอย่างเดียวโดยยังไม่ต้องใส่เกลือยังไม่ต้องใส่น้ำตาล
ครับ
เพื่อให้เรารู้ว่านะครับเมล็ดของเราเนี่ยใช้ไฟระดับไหนถึงจะคั่วออกมาสวย
โอ
นะครับพอเราคั่วเมล็ดแบบเปล่าๆได้แล้วก็ค่อยฝึกใส่น้ำตาลฝึกใส่เกลือ
้ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเริ่มทำได้เลยนะครับ แต่สำหรับมือใหม่ก็เรื่องของการไหม้เป็นเรื่องปกติ
ครับ
อ่าก็จะมีไหม้หม้อบ้างนะครับ
ก็การเริ่มทำนะฮะ
ครับผมเป็นเรื่องปกติครับ
เป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ยลูกค้าเข้าร้านตลอดครับขายดีมาก อ่าแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือลงไปนะ เอ๊บนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ปึ๊บนี่ อ่า สอบสอบถามเรื่องการลงทุนหน่อยฮะ ถ้าถ้าเริ่มแรกเลยนะฮะ ต้องมีงบประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
ถ้าเริ่มถ้าเริ่มแรกเลย
ครับ
เนยอ่าเนยเตียวหกร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับ ข้าวโพดอ่าบัตเตอร์ไฟหรือเขียวเหลือง
ครับ
เก้าร้อย
ครับ
นะครับ น้ำตาลถุงหนึ่งก็โลหนึ่งก็อย่างดีเลยก็ยี่สิบห้าบาท
ครับ
เกลือก็ใช้เกลือแกงบ้านเราได้เลยหรือเป็นเกลือทำป๊อปคอร์นก็มีนะครับอย่างนี้ก่อนส่วนหม้อทำป๊อปคอร์นเนี่ยนะครับสามารถเลือกซื้อได้ในตลาดบ้านเรามีทั่วไป
เกลือแกง ครับ ครับ
ของเจ้าไหนก็ได้นะฮะ ขายได้หมดใช้ได้หมดนะครับก็ลองเอามา adapt ใช้ดู
ครับ
งบประมาณจริงก็มัน อ่าสี่ห้าพันนี่ก็ใช้ได้ได้เอาง่ายชัวร์ๆคือรวมเต็นท์รวมอะไรไม่เกินหมื่นนี่โอเคได้อยู่ได้แล้ว
ไม่เกินหมื่น
เริ่มได้แล้ว ครับไม่เกินหมื่น
สามารถลงทุนได้เลยโอ
ลงทุนได้เลยอ่าช่วงนี้ก็ขึ้นอยู่กับตลาดของเราว่าเราเปิดที่ตลาดไหน
้ ครับ
จุดไหนโซนไหนที่เราอยู่
ครับ
นะครับทั้งนี้เราก็เลือกให้กับโซนให้เหมาะกับตลาดของเรานะครับ บางทีเราอยู่อ่าฮะ
ต้อง ต้องเลือกอ่าทำเล
ทำเลก็มีส่วนนะครับ
อ่าทำเลมีส่วนนะครับ
ที่เราเอาซื้ออันใหญ่ๆมาเลยเงี้ยแต่ว่าทำเลไม่เหมาะกับที่ตรงนั้น
ครับ
แนะนำให้เพื่อนๆเริ่มจากเล็กๆไปก่อนนะพอขายดีก็ค่อยขยับขยายเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ
ครับ สุดยอดครับ ไอ้เครื่องนี้เท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่เครื่องนี้
เครื่องตัวนี้ของผมนี่ จริงๆก็อยู่มันห้าหมื่นบาทพร้อมใช้งานซึ่งใช่ครับซึ่งมันค่อนข้างแพง
เนี่ยนะฮะ โอ้
แต่ว่ายังไม่แนะนำให้เพื่อนๆซื้อราคาขนาดนี้นะครับ
เพราะว่ามันจะมีตัวที่มันเล็กกว่านี้ใช่ไหมฮะเครื่องฮะ
ตัวที่เล็กกว่านี้ก็มีแล้วก็ขนาดกลางกว่านี้ก็มี
ครับ
นะครับซึ่งจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่ที่ ที่เป็นข้าวโพดของผมนะฮะ
โอ้
ส่วนมากก็จะเป็นหม้ออีกแบบหนึ่งแนะนำแบบนั้นก็ได้นะครับ
ครับ
พอเราขายดีแล้วก็ค่อยขยับขยายขึ้นนะครับ
อืม
แนะนำเพื่อนๆว่าอย่าเพิ่งลงทุนเยอะ
ครับ
ครับให้ดูตลาดก่อนเนาะลองตลาดดูก่อน
อ่าลองดูก่อนว่ามัน
นะครับเราลองตลาดดูก่อน
ตรงนี้มันเป็นยังไงอะไรไงนะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ทุกที่ถ้าเราเอามาเขย่ารสชาติแล้วถ้ายังไม่มีนะฮะ
ครับ
ถ้าเราทำดีนะครับถ้ายังไม่มีเนี่ยผมเชื่อว่าขายได้แน่นอนนะครับ
ครับ
ทุกตลาดทุกที่เลยนะครับ
อันนี้ยี่สิบบาทอันนี้รสชาติแบบดั้งเดิมเป็นแบบไหนฮะหวานเหรอครับ
ใช่ครับดั้งเดิม ก็ก็จะออกหวานนำแล้วก็เค็มนิดๆตามมานะครับ
อ๋อ
เพราะว่าน้ำตาลนี่จะเคลือบเกลืออยู่
ครับ
ครับผม
อ๋อโบราณโบราณเนาะเออเนี่ยยี่สิบบาท
ใช่ครับ
มาครับคุณผู้ชมเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นไงนะครับ นี่ ขายดีนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ อืมกรอบแล้วก็หอมเนยนะครับ หอมเนยนะฮะอืม อร่อย ชิมแล้วหยุดหยุดไม่ได้แน่นอนครับลองลองมาชิมครับ อืม หอมกรอบนะครับ เค็มนิดๆนะครับหวาน อืม ยอดครับอร่อย ต้องมาลองนะครับร้านนี้นะครับสุดยอดครับ อันนี้เป็น บาร์บีคิว นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อืมหอมนะครับ มันจะออกเค็มๆนะครับ เค็มอ่า บาร์บีคิวนะฮะ อืม เด็กชอบนะครับแบบนี้นะครับ อืมกรอบครับ อันนี้เป็นคาราเมลนะครับนี่ คาราเมลรสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวชิลองชิมดูนะครับ อืม คาราเมลนี่หอมนะครับ หอมเหมือนหอมเนยนะครับ อืม โอ้เพลินเลยครับกินเพลินเลยครับแบบนี้นะครับหอม หอมหวานนะครับ อืมถือว่าอร่อยครับรสชาตินี้นะครับ อันนี้เป็นรสชาติ
เคลือบคาราเมลช็อกโกแลต
เคลือบคาราเมลช็อกช็อกโกแลตนะครับนี่นะครับ อันนี้เด็กน่าจะชอบนะครับรสชาตินี้นะครับนี่ อืมหอม กรอบหอมนะครับ หอมอ่าช็อกโกแลตเนาะ อืม รส รสชาติแบบนี้ผมว่าเด็กเด็กชอบมากเลยนะครับ อืมตัวอร่อยครับกรอบ อร่อยครับ
อ่าร้านของเรานะคะ ชื่อร้านนายป๊อปคอร์นนะคะ อยู่ตรงตลาดบางใหญ่สไมล์ร้านแรกนะคะ อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกต
ครับ ครับ
นะคะอ่ายังไงก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ เริ่มเปิดเวลาสี่โมงครึ่งแล้วก็ถึงประมาณสามทุ่มค่ะ
ครับโอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ครับผม
ลูกค้าทุกคนค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ